Kantapong เพียรทอง เลขที่ 1 ชั้นม.4/1 ค่ะ
นางสาว เมษยา สมคิด เลขที่ 27 ค่ะ
นางสาว อริสา ลิ่มสกุล เลขที่ 32 ค่ะ
นางสาว จันทกานต์ จันทิมา เลขที่ 7 ค่ะ
นาย กษิดิศ สวัดดี เลขที่ 18 ครับ
นางสาว ศิลาวดี พลอยขาว เลขที่ 16 ค่ะ
นางสาว ญาณิศา มุลิกบุตร เลขที่ 9 ค่ะ
วันนี้พวกเรามาทำน้ำชุบหยำกันค่ะ สวัสดีค่ะ ฟีโน่คนเดิม หลังจากวันนั้นที่เราพีเส้นเหลืองน้ำชุบไป วันนี้เราจะมาดูวิธีการทำให้ดู ว่าวิธีการทำแล้วมันเป็นยังไง รสชาติมันจะเป็นแบบไหน ไปชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกมาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ก็จะมี ลูกนาว หัวหอม กุ้งแห้ง เดเบย เครือพวง ต่อมาก็จะเป็นน้ำปลา คาดไม่ได้เป็นเคยปากจกจ้า อันนี้เป็นน้ำตาล และอันนี้คาดไม่ได้เลยทุกคนเฮ้อแป้งหวานสูตรลับ และเราก็มีเครื่องเคียงของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นไข่ต้ม แครอท แตงกวาแล้วก็อย่างอีกหลายอย่างเลยทุกคนเฮ้อไปดูวิธีการทำกันตา ต่อไปเรามาทำการขย้ำกันเลย โดยก่อนขย้ำเราต้องล้างมือก่อนนะคะ ซึ่งดิฉันล้างแล้ว ไปดูวิธีการขย้ำกันเลยค่ะ หลังจากที่เรา ย่ำน้ำชุบเสร็จแล้ว เราก็มาตกแต่งน้ำชุบด้วยลูกเขือพวงจ้า เท่านี้เราก็มีเมนูง่ายๆ ที่ทั้งอร่อยและรักษาวัฒนธรรมของคนภาคใต้ไว้ได้ ป้าจ๋าแล้วประวัติน้ำชุบหยำนี้มันเป็นพันเพื่อจ๋า
แม่เฒ่าแกเคยเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่สมัยโบราณนะนะ เขาว่าโจรนั้นมันขึ้นบ้านเศรษฐี ซึ่งมันอยากกินน้ำชุบ แต่ มันคิดได้ว่าถ้าทิ่มกับโคกกันเสียงมันอีดัง ซึ่งทีนี้คนนี้ได้ยิน มันก็เลยใช้วิธีการย้ำก็เลยเกิดเป็นการ ทำน้ำชุบโดยไม่ต้องใช้ครกทิ่ม ที่แม่เฒ่าเราก็มีเท่านี้
ขั้นตอนต่อไปเรานำไปให้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านน้ำชุบยำได้ชิมกันค่
รสชาติเป็นไงครับ อร่อยไหมคะ
ได้จ้ะ
อร่อยไหม
ะ
ได้ไปได้เลย
พอดีเลยนะ
ได้เลย
อร่อยมาก
จ้า